สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องจอยน้องจอยเจ้าของร้านนี้
คนนู้นเป็นเจ้าของร้านค่ะ
คนนู้นเจ้าของร้านคนนู้นชื่ออะไรอ่ะ
มิ้งค่ะ
มิงเป็น
แฟนเขา
เป็นเป็นแฟนคุณมิงร้านบุญเอก
ค่ะ
ไข่
เออเป็นร้านของป๊าป๊าค่ะ อีกรุ่นหนึ่งเราเป็นรุ่นสอง
อ๋อเป็น generation ที่สองขายตรงนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ สามสิบสี่สิบปีแล้วค่ะ
สามสิบสี่สิบปี
รุ่นแรกคนนี้
อ๋อนี่คืออาม่า
ใช่
อาม่านี่คือรุ่นแรกสวัสดีครับอาม่าครับ <laughs> เราทักทายผู้ใหญ่หน่อยครับคุณผู้ชมครับขายห่านพะโล้อย่างเดียว
มีทั้งห่านมีทั้งเป็ด แล้วก็มีกับข้าวค่ะ
อ๋อรู้เลยนะว่าห่านพะโล้กับเป็ดพะโล้แตกต่างกันยังไง
เนื้อห่านเขาจะหยาบกว่า เนื้อเป็ดเขาจะนิ่มกว่า นุ่มกว่า
หรือดูที่ไซส์
ดูที่ไซส์ด้วย แล้วก็ดูเนื้อเนื้อด้วย
อ๋อมีความแตกต่างกัน
ใช่
พอเห็นได้ชัดส่วนมากคนมาทานทานอะไร
ทานทั้งห่านทั้งเป็ดเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นห่าน
ส่วนใหญ่จะเป็นห่าน
ใช่ <laughs>
ห่านนี่ตอนนี้ขายดีมากวันวัน
ก็ได้อยู่ค่ะ
วันละกี่ตัว
ก็เกือบเกือบสิบตัวได้
วันเกือบสิบตัวแล้วเป็ดอ่ะ
ได้ เป็ดก็เกือบสิบกว่าตัวได้ค่ะ
เกือบสิบตัวห่านเราไปสั่งที่ไหน
เยาวราชต้องเป็นร้านประจำอยู่ที่เยาวราช
เหรอเขาทำให้เราเสร็จหรือไง
ใช่ ไม่ค่ะ เขาแค่
เป็นเป็นสดสดอ่ะสดสดอ่ะ
ถอนขนใช่ถอนขนแล้วเราก็มานั่งต้มเอง
เรามาต้มเอง
ใช่ค่ะ
อืมช่วยเวลาการต้มนาน
นานห่านจะต้มนานกว่า เพราะว่าห่านเนื้อเขาจะเหนียวกว่า
มีความแตกต่างมาระหว่างเป็ดกับห่านตรงที่ว่าแบบเรื่องรสชาติเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรต่ออะไร
ห่านถ้าต้มไม่ดีมันจะมีกลิ่นสาบมากกว่าเป็ด
อื
อืม
มนั่นไงแล้วเรื่องเป็ดอ่ะ
เป็ดก็ต้มเร็วกว่า สุกง่ายกว่า
ขายเป็นตัวตัวแล้วเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่พันหกค่ะ
โอ้สูงนะ
ใช่ ราคาห่านจะสูงกว่าเป็ด
อืมแล้วห่านนี่ใช้ไซส์อะไร
ไซส์มันไม่มีไซส์บอกพี่มันจะมีไซส์นี้คือประมาณสี่ถึงห้าโล
อืมตัวหนึ่งสี่ถึงห้าโลตัวแล้วพันหกจานน่ะเป็นจาน
ใช่ จานก็จะมีไซส์เล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
ห่านใช้ ใช้ ไซส์ใหญ่ก็สามร้อยแปดสิบนะ
ก็ประมาณเสี้ยวหนึ่ง
เสี้ยวหนึ่งคือเสี้ยวหนึ่งคือครึ่งหนึ่ง
ใช่ หนึ่งหนึ่งส่วนสี่
นอกจากห่านแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีแต่วันนี้เครื่องในวันนี้หมดแล้วไส้แก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องใน ไส้แก้วของของห่าน
ของเป็ดค่ะ ทั้งเป็ดทั้งห่าน
มีสังเป็ดทั้งห่านด้วยมีไส้แก้วมีเครื่องใน
ใช่แต่ห่านนานๆจะมีทีหนึ่ง
มีเครื่องในด้วยอะไรด้วยอืมอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมมาแถวนี้นะเซนหลุยนะบอกเลยนะเซนหลุยเข้ามาได้ประมาณใกล้ๆกับเขตสาทรนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ติดกับเขตเลย
ติดกับเขตสาทรนะมาร้านนี้ครับร้านบุญเอกนะครับบอกง่ายๆว่าเป็นร้านที่ขายดั้งเดิม
ดั้งเดิมค่ะ
นานมากอยู่ตรงนี้มากี่ปีนะเมื่อกี้บอก
ตรงนี้เกือบสี่สิบปีค่ะ
เกือบสี่สิบปีคุณผู้ชมโอ้ กลางวันนี่คนเยอะมากนะร้านห้องแถวห้องเดียวนะเปิดแปดโมงครึ่งปิดกี่โมงครับ
สี่โมงครึ่ง
หยุดวันไหน
หยุดยังไม่มีกำหนดแล้วแต่ว่าเราจะแบบมีธุระแต่ถ้าไม่มีธุระทั้งเดือนก็ไม่หยุดเลย
เอาง่ายๆเบอร์โทรแล้วกันอ่ะเบอร์โทรมาก่อน
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สองเก้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์สองเก้าหนึ่งครับง่ายๆเลยว่าโทรมาก่อน
ใช่
โทรมาก่อนช่วงเช้านะครับสามารถสั่งได้ทุกช่องทาง
ได้ค่ะแก๊ปไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
สั่งได้หมด วันนี้ต้องขอบคุณน้องจอยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขออนุญาตชิมหน่อยนะ
ได้จ้า
เดี๋ยวเราไปชิมกันครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับน้องจอยจัดมาให้หนึ่งจานครับอันนี้น้องจอยบอกอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคุณผู้ชมครับเป็นข้าวหน้าห่านนะครับเดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ เดี๋ยวลองอย่างนี้ก่อน ก็ดีนะครับคุณผู้ชมเนื้อเขาแบบว่า แน่นๆอ่ะ มีความแน่นๆเนื้อเป็ดมีความจะยุ่ยๆหน่อยแต่เนื้อความแบบแน่นๆนะคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมทานผมไม่เคยทานนะครับ เพราะกลัวตัวมันใหญ่ <laughs> เวลามันเป็นมันบินแล้วมันกลางปีกมันน่ากลัวมากคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชม อืม อร่อยครับคุณผู้ชม ด้วยน้ำราดเขาแล้วอะไรแล้วเนี่ยมีความรู้สึกแบบลงตัวมากคุณผู้ชมเฉพาะน้ำราดเนี่ยบอกว่ารสชาติเขาดีมากนะครับบวกอาหารที่มีความเด้งๆและเป็นความหนึบๆมากกับเป็ดเนี่ยนะครับ แล้วที่สำคัญราคาแพงกว่าด้วยถือว่าทีเด็ดเลยครับคุณผู้ชมผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับกับบริษัทตีเพชรดีเซลที่พามากินของอร่อยนะครับกับอีซูดีแม็กเหลือนิบิตพิชิตโลกครับ